ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ก็เป็นธรรมะยามค่ำคืน เป็นค่ำคืนวันเสาร์ ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 วันเสาร์ก็เป็นวันพักผ่อนนะ พักกายพักใจ เราทำงานกันมาทั้งอาทิตย์ ให้ร่างกายได้พัก ให้จิตใจได้พักนะ ด้วยการอยู่กับตัวเอง ให้ใจได้คุ้นชินอยู่กับความสงบไว้นะ ใจสบายใจมีความสุข ความสงบก็เกิดขึ้นมาได้โดยง่าย อย่างใครอยู่ในเมืองมากๆเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ทำให้จิตใจได้มีโอกาสได้สัมผัสความแตกต่างนะ เวลาอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสายลมแสงแดด แม่น้ำเนี่ย ใจก็จะค่อยๆคลายขึ้นได้ง่าย เวลาเสาร์อาทิตย์พักผ่อน บางท่านถ้ามีสวนอยู่ตามบ้านอยู่แล้วเนี่ย ก็อาศัยช่วงเวลาเย็นๆเช้าๆ เดิน ตามสวนต่างๆนะ ให้มีโอกาสได้สัมผัสธรรมชาติบ้าง จิตใจก็จะค่อยๆคลายขึ้น มีความสงบร่มเย็นขึ้น เขาจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างอาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีแต่ความวุ่นวาย กับตอนที่เริ่มสงบสงบนะ เขาจะเริ่มสัมผัสความแตกต่างได้ อย่างบางท่านใช้ช่วงนี้เดินทางมาที่สวนธรรมส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ นะก็มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะ สายลมแสงแดดยามเช้า บรรยากาศเย็นๆ มีสระน้ำนะ ใจก็คลายได้ง่าย มีความสงบเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเสียงของ ชาวบ้านเขาก็จะมีการจัดงานสังสรรค์กัน ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้ในศาลาใหญ่ อย่างค่ำคืนนี้ข้างนอกก็จะมีเสียงเพลงดังนะ ก็เลย อาศัยในศาลาใหญ่ ศาลารวมใจนี่แหละใช้ในการ ปฏิบัติธรรมนะ ก็จะป้องกันเสียงรบกวนได้ ก็ให้เห็นสังเกตว่าคนส่วนใหญ่นั้นเขาก็ ชอบอยู่กับความวุ่นวายนะ ความวุ่นวาย เขาคิดว่าความวุ่นวายนะ ทำให้เกิดความสุขนะ แต่ความวุ่นวายนั้นนะ จริงๆแล้วก็เต็มไปด้วยจิตใจที่ดิ้นรน ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกนะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่มีทางเลือกนะ แต่นักปฏิบัติเราเนี่ยมีโอกาสเนี่ยได้สัมผัสความสงบ จิตเขาจะเริ่มมีทางเลือก เขาจะรู้แล้วว่า อะไรคือของร้อน อะไรคือของเย็น ให้ใจได้คุ้นกับความสงบไว้มากๆ เมื่อใจเป็นสมาธิสงัดจากกามและอกุศลธรรม จิตใจจะไม่ก่อเกี่ยวนะ ไม่ไปก่อเกี่ยวว่า เมื่อไหร่จะหมดเวลา ทำยังไงดีจิตใจก็เหมือนนั่งไปได้เรื่อยๆไม่มีความกังวลไม่มีความก่อเกี่ยวที่ผล นั่งสมาธิสงบสงบไปได้เรื่อยๆเลย พอสงัดจากกามและอกุศลธรรมถ้าใจไปเกาะผลอยู่ เมื่อไรจะสงบเมื่อไรจะหมดเวลายังเป็นอกุศลอยู่จิตใจก็ยังเข้าไม่ถึงสมาธิ พอเป็นสมาธิมีความสุขหล่อเลี้ยงเล็กๆมีปิติปราโมทย์หล่อเลี้ยงเล็กๆเนี่ยใจก็นั่ง ใจก็มีความสุขเนี่ยก็นั่งไปได้เรื่อยๆนั่ง ไปได้เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงก็นั่งไปได้เรื่อยๆจิตใจไม่ดิ้นรน จิตใจไม่มีตัณหามีความผาสุกอยู่ภายใน ญาติโยมเคยไหมบางท่านเนี่ย กำลังทำงานอยู่สมมติว่าเรากำลังทำงานอยู่ เราอยากจะรีบเคลียร์งานเนี่ยแล้วก็ไปนั่งสมาธิเนี่ยเคยไหม มีงานกองเต็มโต๊ะเลยแล้วอยากจะเคลียร์งานไปนั่งสมาธิเนี่ย พอเคลียร์งานเสร็จเนี่ยมานั่งสมาธิ จะสงบไหม ก็ไม่สงบนะ เพราะตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยมีตัณหาเป็นแรงผลักดันอยากมานั่งสมาธิ พอมานั่งสมาธิมีตัณหาเป็นแรงผลักดันอยู่ ก็ไม่สงบหรอก แต่เมื่อจิตเขาเริ่มได้เรียนรู้นะ พอใจเริ่มนั่งเท่าไหร่ก็ไม่สงบพอใจไม่ไปเกาะที่ผลนะหลุดเลยนะ หลุดเลย อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ยอมหมดแล้วจะสงบไม่สงบก็ไม่ว่าอะไร อยู่กับการสร้างเหตุไป ใจก็เริ่มสงบขึ้นมาได้เองเลย ทีนี้แหละจิตเขาจะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าทำแบบนี้จะสงบ วางจิตแบบนี้จะสงบ วางจิตอยู่กับการสร้างเหตุผลคือความสงบนะทีนี้เขาจะเริ่มล็อกเป้าแบบนี้แหละ ทีเนี้ยกิเลสนะแสบนะ สมมุติว่าเราเข้าใจแบบเนี้ยสร้างเหตุแบบเนี้ย วางใจแบบเนี้ยจะมีความสงบนะเขาก็จะไปล็อกที่ผล แล้วก็มีการแอบในการมีตัณหาเล็กๆเนี่ยพอรู้ว่าเอ๊ะวางใจแบบเนี้ย แบบไม่เอาอะไรเนี่ย จิตใจจะสงบได้เองนะแต่เขาก็จะแอบมีตัณหาเล็กๆอยู่นะ เนี่ย เรื่องของจิตใจก็เป็นเรื่องที่มีมิติหลายมุมมองเนี่ย เป็นสิ่งที่จิตแต่ละท่านเนี่ยต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้ นะเรื่องนี้ก็ไม่มีใครสอนกันได้เป็นสิ่งที่จิตของแต่ละท่านเนี่ย ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็จะค่อยๆ รู้ขึ้นมาเองนะ บางทีเราวางใจอยู่การสร้างเหตุเนี่ยแต่มันมี backup ของตัณหาเล็กๆอยู่นะ ก็หมั่นที่จะรู้เท่าทัน มันเรียนรู้ทุกข์นะเวลามีตัณหาปุ๊บ เกิดทุกข์ขึ้นมาในใจเนี่ย จิตเขาก็จะค่อยๆเริ่มเรียนรู้ค่อยๆกลับมาอยู่กับการสร้างเหตุสร้างเหตุ แม้กระทั่งอยู่การสร้างเหตุปุ๊บมีตัณหาเป็น backup อยู่เนียนๆอยู่เนี่ย จิตก็จะค่อยเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็จะค่อยๆรู้ละสละวางค่อยๆลดละเลิกด้วยตัวของเขาเองจากการเรียนรู้ตามความเป็นจริงนะ แต่การใช้ชีวิตเนี่ย จะสืบเนื่องส่งผลต่อการนั่งสมาธิมากเลยนะ ถ้าสมมติเราใช้ชีวิตทุกขณะทุกขณะอย่างสมมติงานกองเต็มเลยเนี่ย แล้วปกติคนส่วนใหญ่ก็เอ๊ะฉันจะอยากจะรีบไปนั่งสมาธิ นะรีบทำงานนะรีบทำงานเพื่อไปนั่งสมาธิเนี่ย เห็นไหมถ้าเจาะลงไปใน แต่ละขณะจิตทุกครั้งที่รีบทำงานเนี่ยจิตใจมีตัณหานะ ทำไปด้วยตัณหาและพอมานั่งสมาธิก็มีตัณหาเป็น องค์นำอีกทีนี้ก็ ไม่สงบละ แต่ถ้าการใช้ชีวิตทุกๆขณะเลยอยู่การสร้างเหตุทำงานไป เมื่อไหร่จะเสร็จก็เมื่อนั้น ใจก็สบายทำไปทำไปทำไป พอหมดเวลางานเสร็จพอดีปุ๊บมานั่งต่อปุ๊บก็สงบเลยแล้วก็ทำต่อไปนั่งสมาธิต่อได้เลย ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องมานั่งแล้วจะมีความสุขแต่มีความสุขทุกๆขณะที่ทำงาน เนี่ยการใช้ชีวิตในแต่ละขณะเนี่ยก็สามารถนำหลักใจ ทุกๆงานทุกๆการกระทำอยู่กับการสร้างเหตุไปได้ นะก็จะช่วยให้ มีความปิติปราโมทย์หล่อเลี้ยงจิตใจนะเพราะทุกครั้งที่อยู่กับการสร้างเหตุ ตัณหาก็จะไม่เกิดขึ้นจิตใจก็จะสงบขึ้นมาได้เองนะ อย่างเมื่อเช้าอาตมาสวดมนต์ตอนเช้าเนี่ยก็ เห็นแมงมุมอยู่ตัวหนึ่งนะแมงมุมเนี่ยเขาก็ ชักใยอยู่นะแล้วก็มีแมลงตัวใหญ่กว่าแมงมุมเนี่ย ประมาณ 2.5 เท่าตัวใหญ่เป็นแมลงตัวดำๆแล้วก็ เข้ามาในข่ายของเขาพอดี นะแมงมุมก็ ทีนี้แหละก็ ขาสองสามข้างก็เกี่ยวที่ใยไอ้ขาข้างใหม่ก็เข้าไปตวัด แมลงดำๆตัวนั้นน่ะ ขนาดตัวนี้ใหญ่กว่าแมงมุมนี่ 2.5 เท่าเลยนะประมาณโดยประมาณ แมงมุมก็เป็นแมงมุมบ้านเนี่ยแหละก็เหมือนที่เรากวาดจากใยกวาด ทำความสะอาดบ้านเนี่ยแหละแมงมุม ตัวเล็กๆที่ขายาวๆนะ ทีนี้แต่แมลงเนี่ยตัวใหญ่กว่า2เท่า 2.5 เท่าได้เนี่ย ตวัดมาแล้วเขาก็พัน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 ทีนี้ก็ดิ้น ดิ้นไม่ออกแล้วสุดท้ายก็เป็นอาหารของแมงมุมนะ เนี่ยก็เห็นได้ว่าเนี่ย ชีวิตในวัฏฏะ ก็เต็มไปด้วยความ เบียดเบียนกันนะเพื่อไล่ล่าหาอาหารประทังชีวิต สัตว์เล็กกินสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กก็เบียดเบียนกันไป ก็ไม่มีใครจะไปเกิดเป็นแมงมุมตัวนั้นหรอกไม่มีใครจะไปเกิด เป็นแมลงดำๆตัวนั้นนะแต่ก็เพราะมีเหตุนะ อย่างเราใช้ชีวิตเนี่ยเราก็เห็น บางทีแต่ละคนก็น่าสงสารนะ บางทีก็พิการนะป่วยเป็นโรคร้ายบ้างบางคนก็มีชีวิตที่ยากลำบากนะ แต่ก็ไม่มีใครอยากจะไปเกิดเป็นแบบนั้นนะ แม้กระทั่งสุนัขหมาแมวบางทีมองไปข้างถนน มองไปเขาก็ อยู่กันอย่างลำบากนะบางทีก็ไม่มีอะไรจะกินนะ บางทีมองไปเจอสัตว์เล็กสัตว์น้อยตามข้างถนนต้องดิ้นรนแสวงหาอาหาร เพื่อประทังชีวิตนะ เกิดมายากลำบากนะ เวลาจะตายนี่ก็ อยู่คนเดียวนะพวกนี้เขาก็จะไปหลบๆอยู่ตามป่าแต่ก็ตายคนเดียว ไม่ต้องมีการปฐมพยาบาลนะก็อยู่กันแบบนั้นน่ะ ตาย ก็ตายตักไปหมดเหตุหมดปัจจัย ก็ไม่มีใครอยากจะไปเกิดเป็นแบบนั้นนะแต่ก็เพราะว่ามีเหตุนะ มีเหตุมีตัณหาเป็นแรงผลักดันนะ ทำให้ไปก่อสร้างภพสร้างชาติขึ้นมานะ กิเลสเป็นแรงผลักดันให้กระทำกรรม ก็ก่อเป็นวิบากขึ้นมาก็เป็นแรงขับให้เกิดเป็นกิเลสไปกระทำกรรมอยู่เรื่อยไปนะ เป็นกระบวนการที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะเพราะเรามาทีหลัง สมมุติว่า มีคนหนึ่งแล้วกันเขาชอบกินของหวานเขากินของหวานทุกเช้ากลางวันเย็นกินทุกวันของหวานที่เขาชอบนะ สร้างเหตุคือการกินของหวานผลคือความอ้วนน้ำหนักขึ้น แบบตรงไปตรงมานะ แต่ทีนี้ พอมีสภาพอุปทานเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็จะมีความรู้สึกเป็นเราเป็นของเราขึ้นมา เขาก็จะมีความรู้สึกไม่ชอบเลยทำไมร่างกายเนี้ยอ้วนจังทำไมร่างกายนี้ไม่เป็นไปดังใจ เรามาทีหลังนะเรามาทีหลังสภาพอุปทาน นะ ดังนั้นจะไปเกิดเป็นอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับเราเลยเกี่ยวกับเหตุ มีเหตุเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างนั้น สมมติอัตภาพเนี่ย เราก็ก่อทั้งกรรมดีกรรมชั่วทั้งเป็นกุศลอกุศล สมมติกุศลธรรมให้ผล ตอนก่อนจะจากโลกนี้ไปเนี่ยทำบุญกุศลนึกถึงบุญกุศลทำคุณงามความดีไว้ ทีนี้พอละอัตภาพนี้ไปก็เป็นแรงขับ ไปเกิดในสุคติภูมิ สมมติไปเป็นเทวดานะเทวดาสักองค์หนึ่งก็จะมีความรู้สึกเป็น เราขึ้นมา เรามาทีหลังเราเป็นผลจากสภาพอุปทาน สมมุติว่า ทำคุณงามความดีก่อนจะตายนั่งสมาธิจิตใจสงบเข้าฌานได้ ไปเกิดเป็นพรหม ก็จะมีความรู้สึกเป็น เราขึ้นมาเหมือนกัน มีสภาพยึดถือว่ากายใจที่ได้รับใหม่เนี่ย ที่เป็นรูปภพหรืออรูปภพก็ตามเป็นของเรา มีสภาพเป็นจิตวิญญาณอยู่เนี่ยมี ความรู้สึกว่าเป็นของเรากายใจนี้เป็นของเราเป็นเรา จะมีความรู้สึกขึ้นมาเดียวกัน ดังนั้นไม่เกี่ยวกับเราเลยนะ แต่สรรพสิ่ง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะมีเหตุนะ ก็จะเหมือนแก้วเซรามิกมี เติมน้ำเข้าไปน้ำดีน้ำเสียเข้าไปก็เหมือนเติมอกุศลกูเติมกุศลเข้าไป พอแก้วนี้แตกลงสมมติกุศลธรรมให้ผล ก็ไปก่อแก้วใหม่นะ ก็ไปเช่นไปเป็นขวดพลาสติก พอขวดพลาสติก แตกไปดับไปก็ไปก่อเป็นแก้วใสๆ ก็จะเปลี่ยนเหตุปัจจัยไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ไปเป็นแก้วต่างกันก็จะมีความรู้สึกว่า ฉันเนี่ยชื่อแก้วพลาสติกนะฉันเนี่ยชื่อแก้วใสๆ ฉันชื่อแก้วเซรามิกนะ ความเป็นฉันเนี่ยมาทีหลัง ความเป็นเรามาทีหลัง นะ กฎแห่งกรรม เมื่อกระทำกรรมใดไว้ก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ผลของกรรมเนี่ยก็เรียกว่าวิบากนะวิบากเนี่ยก็เป็นทั้ง ดีและไม่ดี วิบากเนี่ยไม่เคยทำให้ใครทุกข์นะ ตรงไปตรงมาที่สุดนะสร้างเหตุ ที่ดีไว้วิบากที่ดีให้ผล สร้างเหตุที่ไม่ดีไว้วิบากที่ไม่ดีให้ผล วิบากไม่เคยทำให้ใครทุกข์ แต่ถ้ามีผู้ ไปยึดถือวิบากนั้นมาเป็นของเราจะเกิดผู้ทุกข์ขึ้นมาทันที วิบากส่งผลอย่างตรงไปตรงมา ส่งผลอย่าง เที่ยงตรงเสมอกฎแห่งกรรมยุติธรรมและเที่ยงตรงเสมอ ไม่เคยทำให้ใครทุกข์ แต่ที่มีสภาพทุกข์นั้นเพราะมีผู้ยึดถือสภาพวิบากนั้นมาเป็นของเรา วิบากที่ดีก็เรามีความสุข พอวิบากไม่ดีให้ผลก็เรามีความทุกข์ อย่างเรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะนะ เรื่องสั้นๆแต่ก็สอนธรรมะได้ดีมากนะ ที่ท่านเนี่ยเคยทำ บุพกรรมที่ท่านเคย ทุบตีบิดามารดาจนเสียชีวิตเนี่ยแล้วท่านต้องไปตกนรก หลายชาติเลยนะหลายชาติเลย นะจนมาชาติสุดท้ายเนี่ย เสร็จกรรมก็ยังอยู่นะแม้กระทั่งท่านบรรลุ พระอรหันต์เนี่ยตั้งแต่ตอน สมัยอายุยังไม่มากเนี่ย แต่ตอนสุดท้ายของชีวิตเนี่ย วิบากเสร็จกรรมนั้นก็ให้ผลนะ ตอนท้ายๆของชีวิตเนี่ยก็ถูกโจรเนี่ยลุม ทุบตีนะจน เสียชีวิตจนเรียกว่ากระดูกทุกอย่างก็แตกไปหมดเลยนะ เนี่ยกฎแห่งกรรมก็ให้ผลที่ขันธ์ให้ผลที่ขันธ์แต่ พระมหาโมคคัลลานะไม่มีผู้ที่ไปเป็นเจ้าของขันธ์จะไม่มีสภาพ ที่จะมีผู้เป็นทุกข์ไปกับขันธ์นะ แต่ถ้าเป็นเราล่ะลองนึกภาพนะถ้าเป็นเราถ้าสมมติเราถูกทุบตีจะเกิดอะไรขึ้น มาตีฉันทำไม ฉันทำอะไรผิด จะเริ่มมีความโกรธเกิดขึ้นจะเริ่มมีความพยาบาทเกิดขึ้น ฉัน มาทีหลังนะมาทีหลังจากสภาพยึดถือ เนี่ยพอมีสภาพยึดถือเนี่ย มีอุปทานเกิดขึ้นเนี่ยพอมาตีฉันมาทำฉันทำไมฉันเป็นฉันเจ็บนะ ฉันก็มีความโกรธขึ้นมาแล้วทีเนี้ย เนี่ยพอมีความโกรธอกุศลกรรมให้ผล เมื่อจากชาตินี้ไปเนี่ยพอถูกทุบตีปุ๊บก็ไปก่อ อัตภาพใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็น ถ้าจิตเป็นอกุศลก็ไปก่อรูปนามที่ อยู่ใน ของ ทางอบายภูมิขึ้นมาบางทีก็ไปเป็นสัตว์นรกบ้างอะไรบ้างตามเหตุตามปัจจัยนะ แต่พระอรหันตสาวกเนี่ยท่านไม่มีผู้เป็นเจ้าของขันธ์แล้วเนี่ยก็เป็นธรรมชาติไปนะ เนี่ยก็จะเห็นสัจธรรมอยู่อย่างหนึ่งนะ วิบากไม่เคยทำให้ใครทุกข์ ไม่ว่าจะดีก็ตามไม่ดีก็ตามส่งผลอย่างตรงไปตรงมา คำว่าวิบากนั้นเป็นผล มาจากการกระทำการกระทำอะไรไว้ย่อมเกิดวิบากขึ้นมา ไม่เคยทำให้ใครทุกข์ส่งผลอย่างตรงไปตรงมา แต่เมื่อมีความทุกข์นั้นเพราะมีผู้ไปยึดถือ วิบากนั้นมาเป็นของเราจึงเกิดผู้ทุกข์ขึ้นมา ให้ผลอย่างตรงไปตรงมานะเราก็หมั่นที่จะ สร้างคุณงามความดีไว้นะอย่างน้อยก็ศีลห้าไว้ก่อนนะศีลห้าอย่างน้อยก็มีใจเป็นกุศล ใจมีความสุขมีความสงบร่มเย็นขึ้นมาไม่ไปเบียดเบียน ถ้าเรา มีศีลห้าแล้วเนี่ย ก็จะไม่ต้องรับความเดือดเนื้อร้อนใจนะอย่างไม่ฆ่าสัตว์เนี่ย กรรมที่ทำให้ฆ่าสัตว์เนี่ยก็ทำให้อายุสั้นอายุสั้นป่วยเป็นโรคร้าย นะบางท่านถ้ารักทรัพย์มากๆเนี่ย กรรมที่ได้รับ ก็จะอาจจะทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ บางทีก็ถูกโกงบ้างนะถูกโกงกลับบ้างไปโกงเข้ามาบางทีก็โกงกลับนะให้อะไรไว้ก็สิ่งนั้นก็สะท้อนกลับมา ตรงไปตรงมาที่สุด ถ้าประพฤติผิดในกามไว้บางทีก็ชีวิตก็ไม่มีความสุขนะ บางทีก็ไม่ประสบความสำเร็จในความรัก บางทีก็ครอบครัวมีปัญหานะเพราะว่าเราก็เหมือนไปทำให้ครอบครัวคนอื่นเดือดร้อนนะก็ส่งผลอย่างตรงไปตรงมา ถ้าโกหกมากๆเนี่ย พูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อละ พูดสิ่งที่ไม่จริงพูดอะไรไปเขาก็ไม่เชื่อนะเขารู้ว่าคนเนี้ย พูด กี่คำกี่คำก็โกหก บางทีก็มีอาจจะมีคนพูดไม่ดีใส่พูดเก่าเสียหายใส่บ้างก็เป็นกรรมจากการ พูดไม่ดีพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดโกหกทั้งหลาย ดื่มสุราบางทีกรรมก็อาจจะทำให้เผลอสติ ปกติก็ฝึกยากอยู่แล้วนะฝึกสติก็ฝึกยากกันอยู่แล้ว นะดื่มสุราบางทีก็ทำให้ขาดปัญญา ไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ก็ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะ ถ้ากระทำกรรมอันเป็นบาปไว้มากๆผิดศีลมากๆเนี่ย ก็ เป็นเหตุให้สู่อบายภูมิได้นะ เราก็เลือกได้นะอย่างน้อยมีศีลไว้ก่อนนะมีศีลเป็นเกราะ ป้องกันไว้มีความ สบายใจหล่อเลี้ยงอย่างน้อยสุคติก็เป็นอันหวังได้ ให้ทานนะรักษาศีลเนี่ยสุคติเป็นอันหวังได้นะ ก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดใน สุคติภูมินะมนุษย์เทวดานะ แต่สุคติภูมินั้น ก็ยังเวียนอยู่ในกามวจรภูมินะ ยังต้องการรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายอยู่นะ อย่างเราเนี่ยต้องการ ดูหนังฟังเพลงเคยไหมบางทีก็ไปฝัน อยากจะไปดูหนังบางทีก็ฝันอยากจะไปกินอาหารอร่อย นั่นแหละนะก็ยังมี ตัณหาเรียกว่ากามตัณหาอยู่เนี่ย เดี๋ยวจิตเขาก็จะไปสร้างอัตภาพร่างกายเพื่อมาเสพกามคุณใหม่นะ อย่างเราชอบดูหนังฟังเพลงชอบเกี่ยวกับกินอาหารอร่อยเนี่ย ถ้ายังมีความมีตัณหาเป็นเหตุอยู่เนี่ยเขาก็จะไปสร้าง รูปที่จะไปเสพ กามคุณนั้นโดยการใช้อายตนะเนี่ย ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยนะ แต่ผู้ที่ยกระดับจิตใจขึ้นมาในรูปวจรภูมิเนี่ย มีสมาธิรอเลี้ยงเนี่ยไม่แสวงหาความสุขจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลาย เขาก็จะมีความสุขอยู่กับสมาธิของเขานะ รูปฌานบ้างอรูปฌานบ้างเนี่ยพอ ตายไปก็ไปเป็นรูปประพรหมอรูปประพรหมนะ แต่ยังละกิเลสไม่ได้นะก็ยังอยู่ในวัฏสงสาร ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไปนะ แต่มีเหตุอยู่อย่างหนึ่งนะที่ยกระดับจิตใจสู่ โลกุตตระภูมินะโลกุตตระภูมิก็คือภูมิของพระอริยเจ้าทั้งหลายนะ ก็คือเส้นทางของศีลสมาธิปัญญานะ อย่างพระเจ้าเบื้องต้นเนี่ยพระโสดาบันเนี่ย ท่านละสักกายทิฏฐิเนี่ยอย่างเด็ดขาดออกไปจากใจความเห็นผิดว่ามีเรามีของเรา ความเห็นผิดในความเป็นตัวตนความเห็นผิดว่าขันธ์ทั้งห้าเนี้ย เป็นเราท่านละออกไปจากใจ ท่านก็จะเกิดอีกไม่เกิน7ชาติพอรู้แล้วว่าอะไรคือความจริง อะไรคือสัจธรรมของชีวิตนะท่านเห็นความจริงแล้วมีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นมาแล้ว ท่านก็จะฝึกฝนพัฒนาขัดเกลากิเลสนะจน ไม่เกิน7ชาตินะก็จะตรัสรู้ธรรมบรรลุพระอรหันต์ขึ้นมานะ ก็จะปิดอบายภูมิ นะเราก็ มีกายหยาบเป็นมนุษย์นะเราก็ยังมีลมหายใจยังมีชีวิตเราก็เลือกเส้นทางได้นะกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิโลกุตระภูมินะถ้าผู้ที่ปรารถนาโลกุตระภูมินะก็ ลดละเลิกลดละกิเลสในจิตใจด้วยการเดินอยู่ในเส้นทางของ ศีลสมาธิปัญญานะให้ศีลสมาธิปัญญา เป็นแสงสว่างนำพาชีวิตให้ท่านทั้งหลายได้พบกับสันติสุขความสงบความเป็นอิสระที่แท้จริงของชีวิตได้